สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำอันอิหยังล่ะ แม่ใหญ่เตี้ย ขาเหล็ก พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เตี้ยดากเหล็ก เพีย เพีย เอ้ย เด้อ มากินข้าวกับส้มตำพี่น้องเอ้ย เอ้ย มากินข้าวตามท่งนาท่งไฮ่ นำป่าไผ่พี่น้อง เบิ่งเพีย เห็นบ่ เอ้ย แซ่บปานใดพุ้น แม่ใหญ่เตี้ย โบกมือนะ สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ เด้อครับพี่น้อง กินตำส้มกับแม่ใหญ่เตี้ยครับผม เพีย คนขี้ร้ายก็มีเพีย เห็นบ่ ตามวิถีร่มป่าไผ่พี่น้องเอ้ย สงบสุขจะได้ทอกับบ้านเฮานี่ละ แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
เอ้ย
แตงปลูกเอง พรุ่งนี้เลย แตงปลูกเอง
มันต้องเนี่ยเกลือกันละแค่
อันนี้ก็ปลูกเอง
ปลูกเองพี่น้องเพีย ตามธรรมชาติ
ปลอดสารพิษ
ผักปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย สิไปหาอยู่ยังลำบากลำบน หาอยู่ในกรุงเทพฯ จะได้ปลาก็ได้ปลาพุ้นน่ะ นำไฮ่นำสวนไปพี่น้อง เพีย
เอาอย่างละ 50 บาท โลละสิเอาผัก
แซ่บบ่ เป็นส้มตำพี่น้อง อุ้ย แซ่บอีหลีเด้อ ส้มตำน่ากินแท้ๆ พี่ผัก ผักก็บ่ต้องไปหาซื้อพุ้นน่ะ อยู่ตรงพุ้นน่ะ ป่าพุ้นน่ะ
พุ้นย่างไปถ่ายผักกาด
โอ้ย ผักเพียพี่น้อง ผัก ผักงามอีหลี เพียผัก เอ้ย บ่ต้องไปหาซื้อให้ลำบากพี่น้อง อยู่นำสวนนำไป เอ้ย อวดได้นี่ อวด จำอวดน้ำมัน เพิ่น เอ้ย คักแท้เด้อ
นี่จะห่อใบตอง
ตรงนู้นสวยกว่า นู้นน่ะ
ไหน นู่นเหรอ คนนี้เหรอ
นู้นของคุณยังงาม
เอ้ย พี่น้องกินข้าวนำแม่ใหญ่เตี้ย ดากเหล็ก
แกงเห็ดเธอก็จืดๆ เว้ย
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เดี๋ยวมากินข้าวนำกัน
มากินข้าวนำกัน มา มา
เตี้ย แม่ใหญ่ทองมา แม่ใหญ่อิหยังก็ว่าไป
แม่ใหญ่เลี้ยง
แม่ใหญ่เลี้ยง
มากิน มากิน มากิน
ยาย เปรี้ยวแบบนี้ <laughs> บักนาวแล้วมันอันนี้ น้ำไหล
เปรี้ยวแห้ง